สวัสดีครับ ผมน้องอาร์ตี้นะคะ วันนี้น้องอาร์ตี้จะมาบอกรายชื่อ ที่มาสั่งซื้อสมุนไพรคุณสำลิดนะครับ ก่อนแรกก่อนจะเล่นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันคือสบู่นะครับผม ชื่อว่าคุณสุรสิทธิ์ ถิ่นทิศอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับก่อนต่อไปครับก่อนต่อไปคือก่อนนี้นะครับ คือสบู่สมุนไพรเหมือนกัน โอ้โห น่าจะซื้อแบบสี่ก้อนนะครับ แล้วผมบอกแล้วชื่อ คุณกรเพชรชัยมาอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับก่อนต่อไปนะครับ
Great!
ก่อนต่อไปคือ คุณอรุณวัฒน์อุปภักดีอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนต่อไปนะครับก่อนต่อไปคือ อันนี้คือหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อดิษโอ้ดิษอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยครับ ขอบคุณนะครับที่มาสั่งซื้อสมุนไพรคุณสำลิดของน้องอาร์ตี้ ถ้าใครอยากซื้อผมจะมีของแถมและมีส่วนลดให้กับคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ
Thank you.